อยู่ดีๆโพสต์เก่าเมื่อ แปด เดือนก่อนของปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์เจ้าของอาณาจักรโบนันซ่าเขาใหญ่ก็โดนขุดมาพูดถึงในโลกโซเชียลอีกครั้งโดยโพสต์ดังกล่าวปู่ไพวงษ์ได้โพสต์รูปลูกชายสงกรานต์เตชะณรงค์ประกบรูปหลานสาวน้องปีใหม่เอวรินเตชะณรงค์ซึ่งเป็นลูกสาวของอดีตสะใภ้แอฟทักษอรภักสุขเจริญในอริยบทอปั่นจักรยานด้วยสีหน้าที่สดใสเต็มไปด้วย รอยยิ้มพร้อมข้อความว่าปั่นปั่นปั่นพ่อปั่นลูกปั่น Destination ที่เขาใหญ่ P E A M A I T A E โดยลงไว้ในอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณปู่ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ และที่กลายมาเป็นประเด็นให้พูดถึงในโลกโซเชียล เพราะมีตาดีแอบไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งในโพสต์นี้ โดยเริ่มจากที่มีคนถามว่าปีใหม่โตขึ้นมากเมื่อไรปีใหม่จะได้ไปปั่นที่เขาใหญ่ค่ะซึ่งก็มีคนมาตอบว่า จะไปแป๊ะป่าต้องเคลียร์ทางนายใหญ่ที่คุมโบก่อนค่ะทำให้คนเดิมมาถามซ้ำว่าใครคือนายใหญ่แห่งโบนันซ่าคุณปู่คงต้องตอบแล้วค่ะแต่ยังไม่ทันจะมาตอบก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาตอบก่อนว่าไม่น่าจะสงสัยเลยนะลองเข้าไปดูซิร้านกาแฟสนามมะลิโรงแรมใครคุมอยู่ บานปลาย เพราะมีชาวเน็ตตามเข้ามาคอมเมนต์รัวๆอาทิอ๋อแค่แฟนอะแฟนอย่างนี้เขาเรียกแฟนเหรอจนทำให้ปู่ไพวงษ์อยู่เฉยไม่ได้ต้องรีบเข้ามาตอบเพื่อยุติดราม่านี้ว่าปู่ number หนึ่งปี P E A M A I number สองโคโม number สาม O K N A K I U B done T S T silly questions and me more please ชื่นชมคำตอบของคุณปู่พร้อมกับขยี้คำตอบนี้อีกด้วยว่าเบอร์หนึ่งคือคุณปู่รองลงมาน้องปีใหญ่และน้องโคโมสายเลือดของคุณปู่คนนอกไม่ใช่ชัดเจนมากค่ะส่วนคนถามก็ถูกชาวเน็ตตามตำหนิจนกระเจิง